นั่น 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 ว่าผมเลยตา
ทำไรฮะ ปลาตกหลักอะ
มาลูกเด้เลยฮะ ลูกเด้
ไม่เลยฮะ ปลาตกหลัก ตึงมันได้ลูกเด้ เราเอาไปเสียบเบ็ด ดักนกวักกัน ตึงพอได้นกวัก ตึงเอาไปแกงกับลูกแวงกินดีนักเลย
โอ้โห เอาไปผัดเผ็ด เอาไปแกง
มันสำลักเลย
ตบเต๊กๆ กันที่นี่เลย น้ำเว้ยเว้ยว่าน
เนี่ย
ตบเต๊กๆ กันที่ ผมกันเลยที่ ไม่เหรอ
ไม่นี่
เลยที่ตา เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ฟังเอ้ย
ไม่มีปลา เปิดตานี่ ปลาจ้อยดำวงกันมาแล้ว ไป โอ้ย น่าเจ็บ ไป
เดี๋ยวกันนะ
เฮ้ย เราไปแกล้งมาจับโยนในปลาอันเลยเดี๋ยวต้องไป
จับไป ตัวเต่าแป๊ดตึง ไป ไป จัดการดีๆ ไป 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 เราสามคนดู
ไป ไป ไป
ทำไรบ้างฮะ ทำไร ทำไรเนี่ย ทำไร ทำไรฮะ ทำไร
ผมมาเก็บขี้ควายครับ มาเก็บ
เก็บขี้ควาย
ไหนขี้ควาย
ขี้ควายไหน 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 ฮะ
นี่ เห็นไหม
ฮะ
เก็บที่แล้วนี่ขี้ควาย
นี่ นี่ นี่
ผมเอาไปปลูกผัก
เอาไปปลูกผัก
ครับ เอาไปปลูกผักกาด
เก็บเบอร์ขี้ควาย เก็บเบอร์ เก็บเบอร์มาแล้ว
ผมเอาไปปลูกผักกาด
เก็บเบอร์ขี้ควาย
อย่าเถอะ
ผักกาดอะไร เลย เลย ขี้ควาย
เอาไปปลูกผักอะไร บ่ได้ปลูกผักอะไร ถึงนี้ลุยรดน้ำทุกวันเย็นเลย เราเป็น
ต้องปลูกแค่น้อยผัก
ปลูกที่บ้าน ปลูกที่หน้าบ้านดู
ผักได้ปะ
ผักหลายอย่างเลย บ่ได้ปลูกผักหรือเม็ดผัก หลายผักเอาไว้นอกข้าว
เดี๋ยวน้อง น้อง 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 พี่ตามเลยดิ ครับ นี่มาเก็บประจำไหม
มาเก็บด้วยแล้ว เวลาผักมันไม่มี ผักมันไม่เจริญเติบโตตรงนี้ ก็ต้องมาขี้ควายไปช่วยของ ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย
แต่กับปลาไม่แบบนี้ไม่ปล้ำไม่มั่วนะ
เอามานี่ปาล์มเคยลักได้บ้างไหมนี่
ผมลักไม่ได้เลย ผมเอาบุรอดแล้ว ผมได้บุรอดหรอก
ได้ ได้
ผมไม่เคยลักกับป้าแม่ ผมเอาแต่ขี้ควายนี่ เอาแต่ขี้วัวนี่ครับ
น้อง น้องว่าปลูกขายหรือปลูกกับพื้นนี่
ปลูกกิน ปลูกกินครับ ครับ ซึ่งนี้ไม่ได้เอาไปขายร้านนั่งเป็นที
อ๋อ ตึงไม่ใช่ว่าจ่ายยานี่ จ่ายนี่ไปทำปุ๋ยไปนั่นเนอะ
บ้านอยู่แถวไหนน้อง
ฮะ
บ้านอยู่แถวไหนนี่
บ้านอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ข้างเหนือคลองมันเนี่ย เดินข้ามคลองมันถึงกระดึง
เดินมาเหรอ
ครับ
จับ
ฮะ
จับมาสักดอกแล้วนะ
จับอยู่
ตึงปีไปไหนกันเลย
ไปนั่นแหละ ไปแหละดักนกเลยว่ะ ไปดักนก
อ้าว ไปดักนกเหรอ เจริงเหรอ
ดักนก
ผมได้นกมาตัว ผมก็เดี๋ยวผมมาขี้ควายนี่ ถึงนี้นกขุ้ม นกขุ้มตัวใหญ่โตเลย ตัวใหญ่โต
นั่นนะ
ถึงนี้ผมเอาถัง เอาถัง เอาถัง
ครอบไป
ผมหยิก หยิก หยิก ถึงผมครอบไป
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปแล เดี๋ยวว่านกคนนี้ เดี๋ยว
ผมถังเอาไว้ตัวใหญ่โต เดี๋ยวบอกผม ถ้าผมเปิดถึงไม่มีใครจับ ถ้าผมเปิดแบบนี้จ้ะ ถึงไม่มีใครจับ ถึงแต่ว่าผมเปิดถึงจะเต้นจับไปเร็วได้
เอาไป ไป เดี๋ยวไปแล ไปแล
ผมครอบถังเอาไว้
ไป ไป ไปแล ไปแล ไป
ถ้าได้นกพี่ไม่แกล้งไง
ผมที่ไปบอกหัวเฒ่า
มันมาช่วยจับ ถ้าได้นกก็เดี๋ยวรอ ไป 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 ไป
เนี่ย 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 หนุยครอบไว้ตรงเนี้ย
ไหน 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 ไหน
เนี่ย ในถังนี้ ในถังนี้ หนุยครอบเอาไว้
ยังอยู่เลยนะ
ครับ เนี่ย นกอยู่ในนี้เลย
เออ เออ
แต่ถ้าว่าเราเปิดพันนี้นึง มันบิน มันบินแล้วนะนี่ ถึงวันนี้เลย
ถึงพอ เดี๋ยวพอว่าน้องเปิดก็พี่คลุบเลยนะ
เออ พี่ต้องคนนะ จ้องให้ดีนะ
เออ
จ้องให้ดีเลย แบบคลุบตามเดียวเลย
พอเปิดก็ปุ๊บเดียวเลยนะ
ใช่
เอา
ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ ตัวเท่านี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวเท่านี้เลย
เดี๋ยวลักให้ดี เดี๋ยวลักให้ดี พอมันเปิดเราคลุบเลย เออ
เดี๋ยว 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 น้อง
วางดี วางให้ดีนะ
เออ เดี๋ยวพอนั่งคลุบเลย
น้องนับหนึ่งสองสามกันนะ พี่ได้คลุบทัน
ใช่
เออ เอา
หนึ่ง สอง
เปียมาดิ หัวดิ หัวดิ
แล้ว ใครดี
นักปะเนี่ย ใครดี โอ้
เดี๋ยวเอาไว้นักที เล่นไม่ได้เหรอ ไอ้เด็กก็เล่นหนัง เดี๋ยวเอาไว้นักทีเล่น
เปรตจริงเด็ก
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาไว้นักที เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป ไป วิ่งมาไหน อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง